สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูนะครับ ตัวอุปกรณ์ชุดนี้ ครับชื่อของมันก็คือนะครับ USB to SATA ก็ เอาไว้นะครับสำหรับเสียบ กับตัว hard disk ตัว SSD ที่เป็น 2.5 ตัวนี้ก็มีอยู่ 2 เส้น ที่แรกก็มีเส้นเดียวนะ ปรากฏว่าใช้งานดีมาก เส้นเดียวไม่พอต้อง 2 เส้นก็เลยสั่งมา 2 เส้นเลยนะครับ มีขายทั่วไปนะตาม Shopee Lazada แล้วก็ร้านอื่นๆก็มีนะครับร้านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ สำหรับ ตัว ฮาร์ดดิสก์ที่เป็นฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กตัวเล็กแบบนี้ เราไม่ต้องจ่ายไฟเพิ่มนะครับ ก็แค่เสียบชุดนี้เข้าไปเสียบ USB เข้ากับตัวโน้ตบุ๊กก็ใช้ได้ หรือจะเป็น SSD แบบนี้นะครับ SSD แบบขนาดใหญ่ที่ใช้กับโน้ตบุ๊ก หรือใช้กับคอมพิวเตอร์ก็ได้ SSD รุ่นนี้เนาะ กับฮาร์ดดิสก์ใหญ่แบบนี้ อันนี้ตัวใหญ่เลย1 TB ก็ใช้ได้ วิธีการทำยังไงนะครับ เสียบ ปลายนี้นะครับ เสียบแจ็คครับเข้ากับ SATA นะครับ กล้องสั่นหน่อยนะ ก็ ถือมือเดียว เดี๋ยวจะ เสียบเข้าก่อนนะ โอเค เสียบเข้าแล้ว เดี๋ยวจะไปเสียบกับตัวอุปกรณ์โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ให้ดู อันนี้จะใช้เป็นโน้ตบุ๊กแล้วกันนะ โน้ตบุ๊กของเราอยู่นี่นะครับ เสียบเข้าไปเลย USB วางก่อน เสียบเข้าไปแล้ว นะ ก็จะมี สัญญาณไฟให้ดู นะครับ ว่า ข้อมูลลิงก์ไหมลิงก์ข้อมูลหรือยัง ถ้าไฟกระพริบก็คือ ลิงก์แล้วนะครับ ก็มาดูที่หน้าเครื่องเนาะ ไปดูที่ This PC ชื่อนี้นะครับ ก็คือชื่อของตัว ที่เราเสียบฮาร์ดดิสก์เข้าไปฮาร์ดดิสก์เล็ก แล้วมันคลิกเข้ามาก็เจอข้อมูลนะครับ ส่วนมากก็ฮาร์ดดิสก์ลูกนี้นะครับ ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ไว้ backup นะครับ ก็คือมีเครื่องมาทำหลาย ๆ เครื่องเนาะ ก็จะมีการ backup ข้อมูลเก็บ backup จากเครื่องนี้ไปใส่เครื่องนั้น backup จากเครื่องนั้นไปใส่เครื่องนี้นะครับ ก็เลยต้องมี 2 เส้นไว้นะครับ ไว้ช่วยกัน อันนี้กรณีตัวเล็กเนาะ เดี๋ยวไปดูตัวใหญ่กัน ชุดใหญ่ที่ต้องจ่ายไฟเพิ่มจ่ายยังไง เดี๋ยวถอดออกเลยนะ ตัวนี้ตัวเล็กเก็บไว้ อันนี้ดูตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ก็ทุกอันนะ มันจะมีที่ให้เสียบไฟเข้า ก็คือช่องนี้ เดี๋ยวให้ดู เห็นกันเนาะ เป็นช่องสีเงินเงินนะครับ นั่นคือปลายแจ็คของเขานะครับ เสียบ แจ็คเข้าไปนะครับ จากอะแดปเตอร์เสียบเข้าไปเลย ค่อนข้างจะแน่นเนาะ อาจจะ เสียบแล้ว แล้วก็เสียบฮาร์ดดิสก์ใหญ่ เข้าไป นะ จับไม่ถนัดเท่าไหร่ อาจจะกล้องสั่นๆนะ พอดีทำอยู่มือเดียว ไม่ค่อยถนัด โอเค เสียบแล้ว เสียบเข้ากับอะแดปเตอร์แล้ว ไปเสียบไฟกัน เสียบเข้าคอมกัน ก็วางเลยนะ อันนี้ปลั๊กไฟที่เตรียมไว้นะ ก็เสียบ ไฟจ่ายไฟเข้าไปก่อน ให้ตัวฮาร์ดดิสก์ทำงาน นะครับ ก็เสียบ USB ตามเข้าไปเลย พอเสียบ USB เข้าปุ๊บ ถ้าฟังดีๆจะได้ยินเสียงนะ ฮาร์ดดิสก์มันหมุนแล้ว แล้วก็มีไฟแสดงสถานะแล้วนะครับกระพริบแล้ว มาดูที่คอมพิวเตอร์กันนะ ก็เข้าไปที่ This PC นะ ไปเช็คดู ว่าเข้าหรือยัง เข้าแล้วนะครับ นี่มาแล้วมาแล้ว อันนี้ไม่ได้ตั้งชื่อนะ มันเป็นตัวฮาร์ดดิสก์ของคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ถอดมาจากคอมพิวเตอร์ แล้วก็จะเอามา backup ข้อมูลกันเนาะ เข้าไปดู นี่เลย อันนี้น่าจะเป็นไดรฟ์ D ของฮาร์ดดิสก์ใหญ่ตัวนี้ ดูที่ H ก่อน HR นี้จะเป็นไดรฟ์ C นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไดรฟ์ C ของ ตัว ฮาร์ดดิสก์ ลูกนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็การใช้งานก็ง่ายนะครับ ถือว่าได้ประโยชน์มากๆเลยนะครับ บางทีคอมพิวเตอร์มันเสียเนาะ มีปัญหา เราจะถอนฮาร์ดดิสก์ออกมาเพื่อเอาข้อมูลเก็บไว้ก่อน กู้ข้อมูลแบบนี้ ก็ได้ ข้อมูลที่ถูกลบทิ้งไป เราถอนฮาร์ดดิสก์ออกมากู้กันข้างนอกแบบนี้ก็ได้เลยผ่าน USB นะครับ ก็สำหรับใครดูแล้วนะครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ มีอะไรก็จะได้มาแบ่งปันกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็อาจจะกล้องสั่นๆหน่อยครับ ถ่ายอยู่คนเดียวมีอยู่มือเดียวถือไม่ถนัดเท่าไหร่ เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้ามีปัญหาอะไรจะได้เอามา ลงให้ดูกันนะครับ